วันนี้คุณแม่ยุพาหล่อทองคำฝากปัจจัยให้โยมเพนประกอบอาหารไปถวายเพลพระสงฆ์นะที่วัดภูคารัตนารามนะคะ แล้วก็ เลี้ยงกับ พ่อขาวแม่ขาวที่มาบวชปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ ญาติโยมที่มาทำงานที่วัดนะคะได้ รับอาหารชุดนี้ด้วยนะคะ ในภาพเป็นบรรยากาศของแม่ขาวนะคะ ที่กำลังตักนะคะภัตตาหารหรือว่าตักอาหารนะคะ คุณแม่ยุพาหล่อทองคำนะคะ อาการไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะ อาการจะทรงๆทรุดๆนะคะ แต่ทุกครั้งที่คุณแม่นะคะ มีสติกลับคืนมาคุณแม่จะบอกลูกสาวก็คือคุณชมพูพาหล่อทองคำนะคะ เป็นเพื่อนของโยมเพนเองว่าคุณแม่ต้องการทำบุญนะคะ ต้องการทำบุญ ต้องการทำบุญแบบนี้เลยนะคะ ในภาพเป็นภัตตาหารนะที่ประกอบเป็นอา อาหารวันนี้ที่ถวายแด่พระสงฆ์นะคะ ที่วัดภูคารัตนารามนะคะ แล้วก็มีพ่อขาวแม่ขาวมาบวชชีพราหมณ์วันนี้ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่ยุพาหล่อทองคำก็ได้ทำบุญสมใจแล้วนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ